สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ขอขอบคุณรูปวาด fan art น่ารักน่ารักที่ส่งมาจากน้องๆ FC เข้ามาให้พี่อ้อมใน Facebook ค่ะ รูปแรกนะคะก็ส่งมาจากน้องเอิญค่ะ ว้าว น่ารักจังเลย มีพี่อ้อมกับน้องเอิญวิ่งอยู่ด้วยกันด้วยนะ แล้วก็รูปต่อไปนะคะ ก็ส่งมาจากน้องพิชชาค่ะ ว้าว มีพี่อ้อมกับน้องพิชชา แล้วก็มีรูปหัวใจอยู่ในรูปด้วยนะเนี่ย น่ารักจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่อ้อมก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งวันนี้พี่อ้อมจะชวนน้องๆนะคะ ไปตามล่าหาไข่ในทะเลทรายเมืองอียิปต์โบราณกันค่ะ เอาล่ะแบล็กกี้พร้อมไหม พร้อมฮะเหมียว ถ้าอย่างนั้นเรา warp ไปกันเลยว้าวฮู้ ตอนนี้นะคะน้องๆ เราก็เดินทางมาถึงทะเลทรายกันแล้วค่ะ อ้อโหพี่อ้อมฮะอยู่บ้านเรายังร้อนไม่พอกันเหรอฮะเหมียว โอ้โหแบล็กกี้ดูสิ ทะเลทรายที่เนี่ยมันร้อนมากๆเลยเนี่ย ไขมันพี่อ้อมจะละลายอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าวันนี้เราต้องมาล่าหาไข่กันนะ ได้ข่าวว่าที่เนี่ยมีไข่หายากอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปตามหาไข่กันเถอะแบล็กกี้ ได้เลยฮะเหมียว ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องเดิน survey บริเวณรอบๆกันค่ะอุ๊ยเจอคนด้วย สวัสดีค่ะ เด็กๆ เธอก็มาอีกแล้วเหรอเนี่ยท่าทางจะมาตามล่าหาไข่กันใช่ไหมล่ะ มาช่วยฉันเก็บดอกไม้กระบองเพชรก่อนสิ สีแดงๆนั่นน่ะ ไปเก็บมาให้หน่อย แล้วเธอก็จะได้ไข่มาเองนะ อ๋อ ได้เลยค่ะ เก็บแค่ดอกกระบองเพชรใช่ไหมล่ะ ได้เลย ฮ่า ของแบบนี้ถนัดอยู่แล้ว ไปกันเถอะแบล็กกี้ อ้าวนี่เพื่อนๆ พวกเธอก็มาตามล่าหาไข่ในทะเลทรายอียิปต์เหมือนกันเหรอ ไปะเดี๋ยวเราไปเก็บดอกไม้กระบองเพชรกันก่อนนะ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวฉันช่วยเก็บนะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะต้องออกไปเก็บดอกกระบองเพชรกันค่ะ จะเป็นดอกสีแดงๆอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเราจะได้ไข่ค่ะ ฮึบฮึบอ๋อ นั่นไงวู้ ดอกกระบองเพชรเต็มไปหมดเลยอะพี่อ้ำฮะ ต้นนู้นก็มีนะคะเหมียว โอ้โหแบล็กกี้ ออกดอกเต็มไปหมดเลยอะโอ้โห ตานู้นก็มี เก็บให้หมดเลยนะแบล็กกี้ นี่โอ้โห ตรงนี้มีหลายดอกอะมาเก็บแล้วเพื่อนๆ นี่ขอเก็บหน่อยนะ ขอเก็บก่อน ว้าว และแล้วเราก็ได้ไข่ต้นกระบองเพชรมาแล้วค่ะ ว้าวโอ้โห ลักษณะมันเหมือนกระบองเพชรจริงๆเลยนะเนี่ยแบล็กกี้ อ้าวพี่อ้ำฮะ เรากลับไปปลูกที่บ้านไหมฮะเหมียว <laughs> เอาไว้ตั้งโชว์ดีกว่านะแบล็กกี้ ไอ้ที่นี่ร้อนจังเลยอ่ะ ใช่ใช่ฉันว่ามันร้อนมากๆเลยนะเนี่ย ฉันจะละลายอยู่แล้วอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปตามหาไข่ใบต่อไปกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินออกมาเรื่อยๆแล้วอุ้ยเราไปเจออุโมงค์ใต้ดินค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปข้างในกันดูนะ มาแล้วเพื่อนๆ เจออุโมงค์ใต้ดินด้วย ตามมาเลย สวัสดีค่ะคุณน้าโอ้สวัสดีสาวๆ อย่าบอกนะมาตามหาไข่กันน่ะ อ๋อเธอจะต้องถอดรหัสลับนะอักขระโบราณอียิปต์เนี่ยแล้วเธอก็จะได้ไข่ไปเองแหละฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณค่ะเอ๊ะตรงนี้นะคะเขาจะให้เราถอดรหัสลับโอเคเราก็ดูรูปภาพนะคะทางด้านซ้ายค่ะเราก็กดให้ตรงกับรูปภาพนะคะโอเค นี่ ไม่แน่ นี่รูปปลาสองตัว หน้าตามันเหมือนกับราศีเลยนะเนี่ย นั่นน่ะสิฮะเหมียวเหมือนกับว่าเป็นรูปราศีนะฮะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ไข่หน้าสฟิงค์มาแล้วว้าวน่ารักจังเลยนะเนี่ยไข่ใบเนี้ย <laughs> เหมือนหน้ากากสฟิงค์เลยอะ เอ๊ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปดูบริเวณรอบๆนะคะว่ามีตรงไหนที่เราจะสามารถเก็บไข่ได้อีกบ้างนะคะ พี่อ้อมฮะแล้วเราจะไปหาตรงไหนกันต่อนะคะเหมียว พี่อ้อมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะแบล็กกี้อุ๊ยอุ๊ยมีพายุทะเลทรายด้วยอ่ะวู้ว้าฮู้ ให้ได้เฉยเลยอ่ะ <laughs> ว้าวได้ไข่พายุทะเลทรายมาด้วยว้าวอันนี้ก็สวยแปลกๆดีเหมือนกันนะเนี่ยแบล็กกี้นี่ดูฉันสิฉันเก็บไข่ได้เยอะแล้วนะว้าวพวกเธอเก่งกันจังเลยนะเนี่ยอุ๊ยนั่นมันหวีใครละเนี่ยเอาฮาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เฮ้ยทำไมหวีมันใหญ่ขนาดนี้แล้วหัวคนจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเจอของแปลกเข้าแล้วเอาละค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเดินดูตรงอื่นกันต่อดีกว่านะคะพี่อ้ามฮะแถวนี้จะมีไข่เหรอฮะเหมียวไม่รู้เหมือนกันนะแบล็กกี้ว้าวแต่ว่ามีน้ำด้วยอะแบล็กกี้อุ้ยเย็นสบายมากๆเลยอะ เฮ้ยตรงนี้มีสระน้ำด้วยอะเพื่อนๆมาว่ายน้ำเล่นกันเถอะว้าวเฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อยอะอากาศมันร้อนมากๆเลยนะเนี่ยหอยฉันแทบจะละลายแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยสดชื่นจังเลยอะแบล็กกี้โอ้ยหิวน้ำด้วยอะ ไปอาบน้ำมาเราก็ไปต่อกันดีกว่าว้าวและตอนนี้เราจะต้องฝ่าด่านเข้าไปในพีระมิดนะคะ ฮ่าดูสิโห รูปปั้นเฮ้ยน่ากลัวจังเลยอะไปเราไปกันต่อเถอะเพื่อนๆเข้ามาเลย โอ้โห ในพีระมิดนี่มีแต่รูปปั้นอียิปต์โบราณทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ว้าว สวัสดีค่ะคุณนา โอ้เด็กๆมาตามหาไข่กันอีกแล้วเหรอเนี่ยในประตูเนี่ยมันมีไข่มัมมี่อยู่ด้วยนะ ระวังตัวด้วยล่ะ เธอต้องไปจุดไฟให้ครบทุกสีนะเธอถึงจะได้ไข่ไปนะโชคดีล่ะ ว้าวข้างในอ่ะเขาบอกว่ามีไข่มัมมี่อยู่ด้วยนะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่านะเอาละค่ะตอนนี้เราเข้ามาในด่านแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะต้องไปทำการจุดไฟนะคะให้ครบทุกสีเลยนะคะตามที่สีเขาระบุมานะคะ เราจะต้องจุดให้ตรงสีกันนะมา เริ่มสีแรกเลยนะคะเป็นสีเหลืองค่ะเราก็ต้องเอาไปจุดที่ตรงตำแหน่งของสีเหลืองนะคะเอ้ยมีมัมมี่วิ่งตามด้วยอ่ะเอ้ยใจเย็นๆลูกพี่ <laughs> เขามาจุดไฟเฉยๆ แต่พวกมนุษย์บุกลุกเขตหวงห้ามเหรอ แกไม่มีทางได้ไข่ของฉันไปหรอก เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอจุดไฟก่อนแล้วเราก็จุดไฟสีแดงต่อเลยนะ แน่จริงก็จับให้ทันดิฮ่า เฮ้ยต่อไปเป็นสีเขียว พี่อ้อมระวังนะคะเหมียว ไม่ต้องกลัวแบล็กกี้ เราจุดไฟอยู่ ยังไงยังไงเราก็วิ่งเร็วกว่ามัมมี่นะฮ่าจุดสีเขียวได้แล้ว เฮ้ยเพื่อนมัมมี่ตามให้ทันเด้ <laughs> เฮ้ย เอาละ จุดสีอื่นต่อเลยนะ มา จุดสีเหลืองต่อเลยไกลแล้วนะคะไกลจะครบวงแล้วค่ะ เอาละ ไปจิ้มสีอื่นต่อฮะมา ตามมาเลยมัมมี่ฮ่าแน่จริงก็วิ่งตามให้ทันสิฮ่าฮ่า ฮ่าไม่พวกนายไม่มีทางจับฉันทันหรอก เอาละเดี๋ยวเราไปจิ้มสีแดงเลยนะคะ เฮ้ยมัมมี่ระวังเฮ้ย อย่าตามมาอย่าตามมา ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะกินแกให้หมดเลย เฮ้ยไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก เอาละได้สีเขียวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องต้อนมัมมี่นะคะให้ไปอยู่ในวงกลมตรงนี้นะคะ ตามมาเลยมัมมี่ตามเข้ามามาแล้วมาแล้วตามมาเลยตามมาเลยมัมมี่ มัมมี่เข้ามาในวงแล้วค่ะจุดไฟล้อมไว้ก่อนนะคะอย่าให้มัมมี่ออกไปได้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะต้องรีบไปเก็บไข่มัมมี่มาค่ะ ไอ้แล้วแบล็กกี้วิ่งเร็ว พี่อ้อมวิ่งเร็วนะคะเหมียวได้เลยแบล็กกี้นั่นไงเจอไข่มัมมี่แล้วว้าวฮู้ ในที่สุดนะคะเราก็ได้ไข่มัมมี่มาแล้วค่ะโอ้โห <laughs> มีลูกกระตาด้วย <laughs> สยองอ่ะ <laughs> ได้มาแล้วค่ะไข่มัมมี่นะคะ อ่ะสวัสดีสวัสดีครับพี่ อ๋อพี่มาหาไข่มันก็แล้วครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปหาไข่ที่อื่นต่อนะครับได้เลยได้เลยพาพี่ไปหาไข่หน่อยนะหาได้พวกเราตามมาเลย มีไข่อยู่ด้านนี้ด้วยอ่ะ ว้าว เราเข้ามาอีกห้องแล้วนะคะ วิเจอคนอีกแล้วเฮ้ว่าไงจ้าเด็กๆมาถึงกันแล้วเหรอ quest นี้นะพวกเธอจะต้องไปดูภาพห้องด้านซ้ายนะว่าจะต้องหมุนฟันเฟืองกี่รอบแล้วเธอก็จะต้องกลับมาโหนสลิงตรงนี้ต่อนะเพื่อให้ฟันเฟืองทำงานแล้วประตูก็จะเปิดออกเองนะจ๊ะระวังตัวด้วยล่ะว้าวเราจะต้องวิ่งมากดปุ่มตรงนี้นะคะประตูก็จะเปิดออกค่ะ แล้วเราก็ดูรูปภาพจำรูปภาพไว้นะคะมาแล้วเพื่อนๆมาช่วยกันโหนหน่อยแล้วโหนสลิงหน่อย มาแล้วไต่ขึ้นไปเลยไต่ขึ้นไปเลย ด่านนี้นะคะเราก็ต้องร่วมมือกับเพื่อนๆนะคะ ไต่สลิงขึ้นไปนะคะเพื่อให้ได้ตามรูปภาพนะคะเอาละตอนนี้นะคะประตูเปิดแล้วค่ะหาแล้วเพื่อนๆตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลย เอาละช่วยกันเหยียบปุ่มหน่อยเร็ว เหยียบแล้วนะเฮ้ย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 อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยเอาล่ะเดินไปเลยเพื่อนๆเดินไปเลย อ๋อได้เลยครับเดี๋ยวผมนำไปให้นะครับ ได้เลยได้เลย เก่งมากเก่งมาก มา เดี๋ยวพี่อ้อมจะช่วยกดทางด้านนี้นะคะ มาเลยมาเลยตามมาเลยค่ะฮึบกดไว้แล้วเพื่อนๆเดินมาเลย อ๋อได้เลยครับ มาเดินไปเลยเดินไปเลยข้ามไปเลยเพื่อนๆอ๋อพี่ครับผมช่วยกดนะครับขอบคุณมากเลยว้าวน้องเสื้อเขียวใจดีจังเลย มาตามมาต่อเลยนะเร็วๆเข้า เย้ เราก็สามารถผ่านด่านอุปสรรคตรงนั้นมาได้แล้วนะคะ เอาละค่ะเราไปกันต่อดีกว่านะคะว้าวเห็นไข่ข้างหน้าแล้วและแล้วเราก็ได้ไข่ทาดาและแล้วเราก็ได้ไข่หน้ากากผู้นำมาแล้วนะคะว้าวสีสันสดใสเป็นเรนโบว์ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวจริงเลยนะเนี่ยว้าวพี่อ้อมฮะแจ่มแมวจริงเลยนะคะเหมียว โอ้พี่อ้อมชอบนะเนี่ยหน้ากากอันนี้น่ารักจังเลย <laughs> มาแล้วเพื่อนๆไปกันต่อเถอะอ๋อสวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีเด็กๆ quest นี้นะเธอต้องวิ่งเข้าไปให้ฉลามสีทองมันกินเธอนะ โอเคไหมล่ะ <laughs> ฮ่า ฮะจะดีเหรอฮะพี่อ้อมวิ่งเข้าไปให้ฉลามมันกินนะฮะเหมียว นั่นนะสิแบล็กกี้ มันเป็นความคิดที่ดีเหรอเนี่ยเราจะต้องเป็นฉลามสีทองกันนะด้วยนะถ้าฉลามสีอื่นอะตายฟรีเฮ้ย ฉลามสีทองอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหยมีฉลามในทะเลทรายด้วยเหรอเนี่ย <laughs> อุ้ยนั่นไงฉลามสีทองเงียบ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าขอกินหน่อยนะเย้แล้วเราก็ได้ไข่ปลาฉลามในทะเลทรายมาแล้วค่ะว้าว เอ้าเฮ้ยตายเฉยเลยอะ <laughs> พี่อามฮะแบล็กกี้ว่าเราไม่ตายด้วยฉลามทองคำเราก็มาตายด้วยฉลามธรรมดานะฮะเหมียว เฮ้ยนั่นนะสิแบล็กกี้แต่อย่างน้อยเราก็ได้ไข่ปลาฉลามมาแล้วนะ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆฮะนี่ดิฉันหาไข่จนจะครบหมดแล้วนะออมแอม อ๋อดีใจด้วยนะฉันยังหาไม่ครบเลยอ่ะ พี่อ้อมฮะเราจะไปไหนกันต่อละฮะเหมียว พี่อ้อมว่าจะเดินไปข้างหน้าแบล็กกี้ยังไม่รู้เหมือนกันนี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่พี่อ้อมเข้ามา map เนี้ยอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆจะมาหาไข่ละสิแต่เธอจะต้องฝ่าด่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้นะ ข้างในมันมีกับดักเต็มไปหมดเลยระวังตัวด้วยล่ะ ฮะข้างในมีกับดักเหรอคะว้าว ท้าทายจังเลยนะเนี่ย พี่อ้อมฮะเราจะรอดออกไปได้ไหมฮะเหมียวมันก็ต้องลองดูนะแบล็กกี้ว้าว โอ้โห ดูในพีระมิดสิ มีกับดักอุปสรรคให้เรารอฝ่าฟันไปนะ เอาละไข่อยู่ข้างบนเรามีเวลา120วินาทีนะคะในการทำ quest นี้ค่ะโอเคลุยเลย มาแล้ว เตรียมกระโดดนะฮึบ เอาล่ะ เราจะได้ไข่ไหมเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน เอาแล้วขึ้นมาแล้ว เตรียมตัวนะ ฮึบได้แล้วว้าวไปต่อเลย ยาวไปยาวไป เฮ้ยพี่ออมอย่าตกลงไปนะคะเหมียว ไม่ต้องกลัวแบล็กกี้ ของมันตกแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> เอาละ ถึงตรงนี้นะคะ เดินตามเพื่อนไปเลยนะคะ เฮ้ย อ๋อลงไปตรงนั้น <laughs> เฮ้ยจะหลงทางไหมเนี่ย เอ๊ะตรงไหนนะโอ้เลี้ยวตรงนี้นี่เอง เราก็จะต้องเดินตามทางไปเรื่อยๆนะคะ นั่นไง ว้าว เจอทางออกต่อไปแล้วนะคะ ไปกันต่อเลยนะแบล็กกี้ พี่อ้อมระวังตกลงไปนะคะเหมียว ไม่ต้องกลัว นี่สบายมากแมปกระโดด เอาละตรงนี้ ต้องเตรียมตัวกระโดดนะเดี๋ยวฉันกระโดดให้ดูนะเพื่อน ได้เลย ฉันจะตามนายไปนะ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ โอ้โห ร่วงลงมาแล้วว่ะเรามีเวลาไม่มากนะคะ เราต้องรีบขึ้นไปค่ะ ฮึบฮึบลองอีกทีฮึบโอ้โหย ตกลงมาอีกแล้วอ่ะ พี่อ้อมฮะแบล็กกี้เราต้องกระโดดให้สูงกว่านี้นะคะเหมียว มันมีบันไดขั้นสุดท้ายนะคะเหมียวที่พี่อ้อมยังไม่ได้กระโดดลงไปได้เลยแบล็กกี้ขั้นสุดท้ายใช่ไหมฮึบได้แล้ว โอเค ไปกันต่อเลย นั่นไงไข่อยู่ตรงหน้าของเราเฮ้ยจะทันไหมเนี่ยแบล็กกี้เฮ้ย ฮึบพับฮึบพับเฮ้ยวิ่งไหลเร็ววิ่งเร็วเร่งฝีเท้าหน่อยแล้วเฮ้ยเฮ้ยทันไหมทันไหมเฮ้ยไข่อยู่ตรงหน้าเร็วเข้า เวลาจะหมดแล้ว ฮ่าทันเวลาพอดีเลยค่ะ แล้วเราก็ได้ไข่นาฬิกาทรายแล้วนะคะ ว้าว อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นึกว่าจะไม่ทันซะแล้วอ่ะ เกือบเสียเซลล์เลยมั้ยล่ะเราอ่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าวันนี้เราเก็บไข่อะไรกันได้บ้างนะคะ ไข่ใบแรกของเรานะคะก็คือ ไข่หน้ากากผู้นำค่ะ ว้าว เท่จังเลยอะใบนี้สวยอะแล้วก็ไข่ใบต่อไปนะคะก็คือ ไข่ปลาฉลามทะเลทรายค่ะโหอันนี้โหดร้าย แล้วก็ไข่ใบต่อไปของเรานะคะ ก็คือไข่นาฬิกาทรายค่ะ อันนี้ก็แปลกดีนะเนี่ย แล้วก็อันนี้นะคะก็คือไข่มัมมี่ค่ะเฮ้ยลูกกระตาน่ากลัวจริงๆเลย แล้วก็ไข่พายุทะเลทรายกันค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นไข่หน้ากากสฟิงค์ค่ะ อันนี้น่ารักพี่อ้อมชอบ แล้วก็ไข่ดอกไม้กระบองเพชรค่ะ ว้าว น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เอาละค่ะน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะ เตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย